ถิ่นบัวหลวง เมืองรวงข้าว เชื้อชาวมอญ นครธรรมะ พระตำหนักรวมใจ สดใสเจ้าพระยา ก้าวหน้าอุตสาหกรรม ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งกับคุณครูสมบัติบุตรสันคมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่ององค์ประกอบของแผนที่นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่2นะครับในการเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ก่อนที่จะเรียนเราไปเรียนรู้ในเรื่องของจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยครับนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้มีอยู่ 3 ข้อเช่นเคยนะครับ ให้นักเรียนอ่าน 1 นาทีครับ ครับสมมติว่านักเรียนได้อ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมีอยู่ 3 ข้อได้แก่ 1. อธิบายองค์ประกอบของแผนที่ได้นะครับ 2. จำแนกองค์ประกอบของแผนที่นะครับ 3. มีความสนใจศึกษาเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบของแผนที่นะครับ นี่คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่ 3 ข้อนะครับ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 กันเลยครับ ขั้นตอนนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ คุณครูได้นำภาพแผนที่ประเทศไทยมาให้นักเรียนดูนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนนะครับ คุณครูก็ได้นำแผนที่ประเทศไทยมาให้เรียนดูเช่นกันนะครับ นักเรียนหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าแผนที่ประเทศไทยนะครับ มีลักษณะการแบ่งเป็นภาคนะครับ ตามสีเลยที่อยู่ในภาพนะครับ แล้วก็มีการแบ่งอาณาเขตนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ติดกับประเทศไทยนะครับเรียกว่าพรมแดนประเทศเองนะครับ นี่คือลักษณะทั่วไปของแผนที่นะครับ ที่เราต้องรู้นะครับถ้าคุณครูถามว่าแผนที่ประเทศไทยมีกี่ภาคเหล่านี้นักเรียนต้องตอบได้ว่ามีทั้งหมด 6 ภาคตามสีเลยนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้คุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ว่ามี 6 ภาคได้แก่ภาคอะไรบ้างนะครับต่อไปครับมาดูความหมายของแผนที่บ้างนะครับ แผนที่คืออะไรนะครับ มีความสำคัญอย่างไรต่อ นักเรียนนะครับ มาดูกันเลยครับ แผนที่คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ขั้นพื้นฐานนะครับ อย่างหนึ่ง โดยการย่อข้อมูลต่างๆที่ปรากฏบนพื้นโลก ให้มีขนาดเล็กลงตามมาตราส่วน และแสดงข้อมูลดังกล่าวด้วยสัญลักษณ์ บน วัสดุต่างๆ เช่นกระดาษ เอาง่ายๆครับ แผนที่ก็คือนะครับ เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ ที่ย่อส่วนลงให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ตามขนาดของมาตราส่วน อาจจะเป็นการแสดงข้อมูลในลักษณะของสีอย่างที่เห็นอยู่ในภาพครับ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการแสดงเรื่องของภูมิประเทศก็ได้นะครับ เหล่านี้นะครับ หรือจะเป็นรูปร่างรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นข้อมูลนะครับ ซึ่งระบุลงในกระดาษนะครับ เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นแผนที่อย่างหนึ่งนะครับ มาดูกันเลยครับต่อไปครับ เรื่องทิศบ้างครับ น่ารู้เรื่องทิศนะครับ ทิศคืออะไร หลายคนคงทราบแล้ว แต่อีกหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับ ทิศก็คือทิศทางทางภูมิศาสตร์ที่กำหนดขึ้นนะครับ ทิศทางทางภูมิศาสตร์ที่กำหนดขึ้นเพื่อไปยังตำแหน่งต่างๆนะครับ อาทิเช่นอะไรครับ ทิศหลักของเรา อยู่ในภาพไปลูก ทิศหลักของเราคือได้แก่ 4 ทิศครับ 1. ทิศเหนือนะครับ north นะครับ north นะครับ 2. ทิศใต้ S นะครับตัว S นะคือเรียกว่า south นะครับ south 3. ทิศตะวันออกตัว E ครับ เรียกว่า east นะครับ 4. ทิศตะวันตกเรียกว่า west นะครับ นี่คือ 4 ทิศนะครับ north south east แล้วก็ west นะครับ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกนะครับอักษรย่อครูได้กำหนดให้แล้วครับ ทิศเหนือคือตัว N นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือนอหนู ทิศตะวันออกนะครับตอจุดอจุดนะครับ ภาษาอังกฤษคือตัว E นะครับ ทิศใต้ตอเต่าจุดนะครับ ตัวภาษาอังกฤษคือตัว S นะครับ ทิศตะวันตกตอจุดตอจุด ตัวอักษรย่อคือภาษาอังกฤษคือตัว W นะครับ เรียกทั้งหมดนี้ว่าทิศหลักทั้ง 4 ทิศนะครับ ซึ่งในทุกแผนที่ต้องมี ลูกศรที่เป็นระบุสัญลักษณ์ทิศ อย่างน้อยคือทิศเหนือนะครับ ตัว N นะครับอันนี้ต้องสังเกตให้ได้นะครับว่าในแผนที่ที่เขาระบุขึ้นนี้หรือเขียนขึ้นนี้ ว่ามีตัว N ตรงไหนหรือตัวนหนูอยู่ตรงไหนนะครับ นั่นคือสัญลักษณ์ของทิศเหนือนะครับ ต่อมาครับภาพที่อยู่ด้านขวามือของเราครับ เพิ่มเติมสีส้มคือทิศหลักนะครับ ซึ่งได้กล่าวไปแล้วนะครับมี4ทิศต่อมาครับ ทิศต่อมานะครับ ก็ได้แบ่งอีกออกอีกเป็น4ทิศนะครับ อันได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้แบ่งง่ายๆครับลูกนี่ครับ ฝั่งนี้เป็นตะวันออกใช่ไหมครับ ก็จะมีออกเฉียงเหนือกับออกเฉียงใต้ ฝั่งนี้ตะวันตกใช่ไหมครับ ก็จะมีตะวันตกเฉียงเหนือกับตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองครับ นี่คือนะครับ นี่คือ ทิศทั้ง8ทิศนะครับ นี่คือทิศหลัก4ทิศนะครับ ต่อไปครับ คำถามกระตุ้นความคิดนะครับ ข้อที่1ทิศหลักทั้ง4ทิศได้แก่ทิศอะไรบ้าง นักเรียนเพิ่งตอบนะครับ ให้เรียนคิดในใจนะครับ ข้อที่2ทิศทั้ง8ทิศได้แก่ทิศอะไรบ้างเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะครับ 3 ประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ภาคนะครับ ได้บอกไปแล้วนะครับ 4 ภาคใดมีจังหวัดน้อยที่สุด ภาคไหนครับ 5 ภาคใดมีพื้นที่มากที่สุดครับ นะครับครับทั้ง 5 ข้อนี้นะให้เรียนคิดแล้วก็หาคำตอบ มาตอบคุณครูภายใน1นาทีครับ เชิญครับ ครับสมมุติว่านักเรียนนะครับได้ไปค้นคว้าหาคำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูเฉลยกันเลยครับ ข้อที่1ครับทิศหลักทั้ง4ทิศได้แก่ทิศอะไรบ้างนะครับ 1 ทิศ เหนือ 2 ทิศใต้ 3 ทิศตะวันออก 4 ทิศตะวันตกนะครับ ทิศทั้ง8ทิศได้แก่ทิศอะไรบ้าง ก็คือ4ทิศแรกนะครับได้บอกไปแล้วนะครับ 5 ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ 6 ทิศตะวันออกเฉียงใต้ 7 ทิศตะวันตกเฉียงใต้ 8 ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับอาจจะสลับกันนะครับ ข้อที่3ครับประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ภาค 6 ภาคนั่นเองครับ มีภาคอะไรบ้างครับใครพอทราบ 1 ภาคเหนือ 2 ภาคกลาง 3 ภาค ใต้ 4 ภาคตะวันออก 5 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและ 6 คือภาคตะวันตกนั่นเองนะครับ ภาคใดมีจังหวัดน้อยที่สุด ภาคตะวันตกครับมีกี่จังหวัดครับบอกไปแล้ว มี5จังหวัดนะครับ ต่อมาครับ5ภาคใดมีพื้นที่ มากที่สุดหรือใหญ่ที่สุดครับ คำตอบคือภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองครับ ต่อไปครับผม ขั้นตอนเข้าสู่บทเรียนครับ ก่อนที่จะเรียนในเรื่องขององค์ประกอบของแผนที่นะครับเราต้องรู้ข้อมูลก่อนนะครับว่าในแผนที่นี่ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ข้อมูลที่แสดงบนแผนที่นะครับแบ่งได้2ประการนะครับข้อมูลที่แสดงบนแผนที่นะครับแบ่งได้2ประการอันได้แก่ 1. ข้อมูลด้านกายภาพเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติย้ำนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่นแม่น้ำภูเขา ชายฝั่งทะเลเกาะและป่าไม้นะครับ 2. ข้อมูลด้านวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นถนนเขื่อนที่ว่าการอำเภอโรงเรียนสถานีอนามัยเหล่านี้นะครับ นักเรียนแบ่งง่ายๆลูกถ้าเป็นข้อมูลด้านกายภาพก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นข้อมูลด้านวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ พอเข้าใจไหมครับด้านกายภาพคือเกิดขึ้นโดยธรรมชาติด้านวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปครับ อ่านนะครับเข้าใจนะ ต่อไปครับ มาดูชนิดของแผนที่บ้างครับ ชนิดของแผนที่แบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับชนิดของแผนที่แบ่งออกได้2ประเภทดังนี้ครับ 1. แผนที่อ้างอิงนะครับ 2. แผนที่เฉพาะเรื่องนะครับ แผนที่เฉพาะเรื่องนะครับ มาดูแผนที่ที่1ครับประเภทที่1แผนที่อ้างอิงบอกว่าเป็นแผนที่ที่จัดทำขึ้นพิมพ์ตกนะครับเพื่อแสดงรายละเอียดของผิวโลกนะครับ ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่น แผนที่ภูมิประเทศ นะครับ มาตราส่วน1:50,000และ1:250,000นะครับ เอาง่ายๆครับ มักเป็นแผนที่ที่มีมาตราส่วน ที่มากหรือใหญ่มากครับ นะครับ นี่คือแผนที่อ้างอิงนะครับ อาจจะอ้างอิงตาม แผนที่ที่มีมาตราส่วนขนาดใหญ่เหล่านี้นะครับ ต่อมา2ครับแผนที่เฉพาะเรื่องชื่อบอกว่าเฉพาะเรื่องแสดงว่าต้องเป็นเรื่องนั้นๆครับ เขาบอกว่าเป็นแผนที่ที่จัดทำขึ้นเพื่อแสดงข้อมูล บนพื้นผิวโลกเฉพาะเรื่องนะครับเฉพาะเรื่อง เช่นแผนที่ประชากร แผนที่ทางหลวงแผนที่ป่าไม้ แผนที่ อุทยานแห่งชาตินะครับ ซึ่งมักเป็นแผนที่ที่มีมาตราส่วนขนาดเล็กเห็นไหมครับเห็นข้อแตกต่างไหมครับ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กเห็นไหมครับ นะครับพอรู้ข้อแตกต่างนะครับ ถ้ามีใครมาถามว่าแผนที่มีกี่ประเภทให้ตอบว่า2ประเภทนะครับ2ประเภทนะ คือแผนที่อ้างอิงกับแผนที่เฉพาะเรื่องนะครับ ต่อไปครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับครูได้หาตัวอย่างมาประมาณ 4-5 ตัวอย่างนะครับ แผนที่ นะครับที่ครูนำมานี้เป็นแผนที่เฉพาะเรื่องครับเช่นอะไรครับ หนึ่งครับแผนที่ประชากรอยู่ด้านซ้ายมือนี่ครับ ถ้ามีสีชมพูมากแสดงว่าประชากรมีมากในจังหวัดนั้นๆนะครับ นี่คือแต่ละสีนี่นะครับ โซนไหนที่ประชากรมากสีก็จะเข้มมากขึ้นนะครับต่อมาครับฝั่งขวามือนะครับแผนที่ทางหลวงครับ เวลาไปไหนมาไหนนักเรียนไม่อยากหลงทางหรือนักเรียน ไม่อยากเกิดข้อผิดพลาดในการเดินทางไปได้เร็วขึ้นต้องมีแผนที่ครับประจำรถหรือประจำตัวของเรานะครับเวลาเดินไปไหนหรืออยากไปไหนเราจะมีแผนที่นี้นะครับ เป็นตัวบอก เป็นตัว นำไปสู่จุดหมายของเรานะครับที่อยากไปเที่ยวตรงไหนอยากไปวัดตรงไหนนะครับเราก็สามารถไปได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปครับ แผนที่ป่าไม้นะครับสีเขียวครับ บางที่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวมากแสดงว่าพื้นที่ในจุดนั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับสีเขียวน้อยแสดงว่าพื้นที่นั้น ขาดความอุดมสมบูรณ์นะครับหรือพื้นที่นั้นเป็นที่ราบลุ่มไม่มีป่าไม้นะครับ ต่อมาครับแผนที่อุทยานนะครับ เวลาเราจะไปเที่ยวไหนเราก็ต้องรู้จักนะครับเพื่อ หลงป่านะครับเราจะได้กลับทางกลับบ้านได้ถูกหรือ บอกสถานที่ที่เรามาว่าเราไปเที่ยวที่ไหนมานะครับเวลาเจอหรือเวลาหลงป่าเราจะได้บอกเจ้าหน้าที่ได้ถูกต้องนะครับ นี่คือแผนที่อุทยานนะครับหรืออยากชมหรืออยากเที่ยวชมตรงไหนเราก็จะรู้จุดที่เราอยากเที่ยวชมได้ถูกต้องนะครับเขาจะบอกลักษณะทั่วไปของอุทยานเป็นยังไงที่ไหนน่าเที่ยวที่ไหนน่าชมนะครับ ต่อไปครับ องค์ประกอบของแผนที่นะครับองค์ประกอบของแผนที่ องค์ประกอบของแผนที่มีอะไรบ้างครับ นะครับ องค์ประกอบของที่มีอยู่5องค์ประกอบได้แก่1ชื่อแผนที่นะครับชื่อแผนที่นะครับ2สีที่ใช้ในแผนที่3ทิศในแผนที่4 มาตราส่วนของแผนที่ 5 สัญลักษณ์ของแผนที่นะครับนี่คือจำง่ายๆนะครับ องค์ประกอบของแผนที่มีอยู่ 5 องค์ประกอบ 1. ชื่อแผนที่ 2. สีที่ใช้ในแผนที่ 3. ทิศทางในแผนที่ 4. มาตราส่วนของแผนที่ และ 5. สัญลักษณ์ แผนที่นั่นเองนะครับหวังว่านักเรียนจะจำได้นะครับ มีอยู่ 5 องค์ประกอบนะครับ อย่าลืมนะครับ มี คำถามในใบงานแน่นอนนะครับต้องจำให้ได้เพื่อที่จะนำไปตอบนะครับเราจะได้มีข้อมูล เราจะได้มีความรู้ เราจะได้จำแนกได้ว่าองค์ประกอบที่มีอะไรบ้าง ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ การแบ่งแผนที่ตามลักษณะการใช้งานนะครับ การแบ่งแผนที่ตามลักษณะการใช้งานในที่นี้ครูยกมา 12 ประการนะครับ มี 12 ข้อนั่นเองนะครับ อันได้แก่ 1 แผนที่ทั่วไปนะครับ เป็นแผนที่ ที่มีการทำขึ้นมานะครับ ที่มีการทำขึ้นมานะครับ หรือเป็นรากฐานในการทำแผนที่อื่นๆนะครับ <coughs> 2. แผนที่โฉนดที่ดินนะครับ เป็นแผนที่ที่แสดงระยะขอบเขตที่ดินนะครับ เราจะเห็นนะโฉนดที่ดินว่าที่ดินบริเวณนี้เป็นของเรานะก็จะมีโฉนดที่ดินที่เป็นอาณาเขตบอกชัดเจนว่านี่คือ พื้นที่ของเรานะครับ 3. แผนที่ผังเมืองนะครับจะแสดงผังอาคารบ้านเรือนที่พักที่อยู่อาศัยนะครับ และที่ไหนเป็นตัวเมืองนะครับเหล่านี้นะครับ 4. แผนที่ทางหลวงนะครับจะแสดงถนนสายสำคัญต่างๆนะครับ 5. แผนที่เศรษฐกิจเป็นแผนที่ที่แสดงเขตอุตสาหกรรม เขตเกษตรกรรมนะครับ 6. แผนที่สถิตินะครับ เป็นแผนที่ที่แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับสถิติต่างๆนะครับอยู่ในประเทศหรืออยู่นอกประเทศก็ว่าได้นะครับ ต่อมาครับ 7 แผนที่ การใช้ที่ดินนะครับ แผนที่การใช้ที่ดินนะครับ นิยมใช้สีแสดงความแตกต่างนะครับ แผนที่การใช้ที่ดินนะครับ 8 แผนที่รัฐกิจนะเป็นแผนที่ที่แสดงเขตการปกครองหรือพรมแดนนะครับ 9 แผนที่ประวัติศาสตร์นะครับเป็นแผนที่ที่แสดงอาณาเขต สมัยต่างๆและหรือชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ 10 แผนที่เพื่อการนิเทศหรือเพื่อนิเทศ เป็นการแสดงเพื่อโฆษณาหรือจัดนิทรรศการต่างๆนะครับ 11 แผนที่เฉพาะเรื่องนะครับในยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ ในสีภาพข้างต้นนะครับแสดงเรื่องต่างๆเป็นเฉพาะเรื่องนะครับ 12 แผนที่สวดทรงนะครับ เป็นแผนที่ที่แสดงรูปร่างหรือ ร่างผิวพื้นพิภพนะครับที่มีลักษณะสูงต่ำนะครับ ต่อไปครับมาดูตัวอย่างกันเลยครับ นี่คือครูได้ยกตัวอย่างแผนที่ที่แบ่งตามลักษณะการใช้งานนะครับนี่คือแผนที่รัฐกิจ นะหลายคนไม่เข้าใจครับแผนที่รัฐกิจคืออะไร นะใช้ยังไงนะครับนี่เราจะเห็นที่ไหนครับลูก ในสมุดวาดรูปของหนูนะลูกหรือสมุดวาดเขียนนะครับ เนี่ยจะมีแผนที่ประเทศไทยที่บ่งบอกเป็นสีในแต่ละจังหวัดนะครับเห็นไหมครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับหรือจะเป็นแบ่งเขตการปกครองก็ได้นะครับเขตการปกครองนะครับ มาดูภาพด้านขวามือครับ นี่คือแผนที่ เกี่ยวกับเรื่องของผังเมืองครับผังการวางผังเมืองวางยังไงไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตนะครับเหล่านี้นะครับ ต่อไปครับ แผนที่เกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับเหล่านี้นะครับการวางผังเมืองนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ มีอาณาเขตอะไรบ้างอยุธยาอยู่ตรงไหนครับถ้าไปพระนครศรีอยุธยาเราก็จะรู้เลยนะครับ ตรงไหนเป็นมรดกโลกตรงไหนเป็นวัดตรงไหนเป็นเขตพระราชฐานนะครับตรงไหนเป็น เขตที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมนะครับ ต่อมาครับแผนที่ทางหลวง ซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยได้แบ่งแผนที่ทางหลวงออกเป็น4ภาค นะครับ4เส้นทางได้แก่เส้นทางที่1หมายเลข1คือเส้นทางพหลโยธินนะครับหมายเลข1นะครับหมายเลข2ครับเส้นทางถนนสายเอเชียนะครับ หมายเลข3ครับเส้นทางถนนสุขุมวิทนะครับและหมายเลข4คือเส้นทางถนนเพชรเกษมนะครับเป็นถนนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับถนนเพชรเกษมนะครับ จำไม่ได้นะ มีอยู่4เส้นทางนะครับถนนในประเทศไทยคือหมายเลข1ถนนพหลโยธินหมายเลข2ถนนสายเอเชียหมายเลข3ถนน สุขุมวิทหมายเลข4ถนน นะครับเพชรเกษมนะครับ นะครับ ต่อไปครับ ขั้นสรุปบ้างนะครับ หลังจากที่เรียนมาแล้วนะครับก็มาสู่ขั้นการสรุปแล้วนะครับนักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับพร้อมกันเลยนะครับ เขาบอกว่าองค์ประกอบของแผนที่แบ่งออกเป็น กี่องค์ประกอบนะครับกี่องค์ประกอบในนี้บอกไปแล้วนะครับมี5องค์ประกอบได้แก่1ชื่อแผนที่แน่นอนต้องมีชื่อครับ2สีที่ใช้ในแผนที่ เพื่อให้เข้าใจง่ายครับ3ทิศในแผนที่ อย่าลืมครับทิศต้องเป็นตัว N ถ้าเป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาไทยคือตัว ตัวนอนหนูนั่นเองครับ 4. มาตราส่วนของแผนที่นะครับเพื่อใช้ในการย่อขนาดนะครับของแผนที่จริงนั่นเองครับ 5. สัญลักษณ์ในแผนที่ที่เป็นจุดนะครับที่เป็นเส้นแม่น้ำเหล่านี้นะครับก็จะบอกลักษณะนะครับให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะครับก็เลยเรียกว่าสัญลักษณ์ในแผนที่นะครับ ต่อไปครับ 2. ชนิดของแผนที่มีกี่ประเภทบอกไปแล้วครับมี2ประเภทนะครับ 1. แผนที่อ้างอิงนะครับ 2. แผนที่เฉพาะเรื่องแผนที่ไหนครับมีขนาดใหญ่ครับ มีมาตราส่วนขนาดใหญ่คือแผนที่อ้างอิง แผนที่ทางหลวงคือแผนที่เฉพาะเรื่องเด่นครับ 3ครับการแบ่งแผนที่ตามลักษณะการใช้งานมีกี่ข้อ ได้อธิบายแล้วนะครับว่ามี12ข้อนะครับ ข้อนี้สำคัญนะครับข้อนี้สำคัญ ข้อที่4ครับทิศคืออะไร และทิศทั้ง4ทิศได้แก่ทิศอะไรบ้างครับ ทิศก็คือทิศทางทางภูมิศาสตร์ที่ชี้ไปยังตำแหน่งต่างๆครับทิศทางทางภูมิศาสตร์ที่ชี้ไปยังตำแหน่งต่างๆนะครับ เพื่อบ่งบอกว่าทิศนั้นคือทิศอะไรนะครับเราจะได้ไปถูกต้องเช่นทิศเหนือทิศตะวันออกทิศใต้ หรือทิศตะวันตกนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปครับ มันสู่ใบงานแล้วบ้างนะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนไปแล้วนะครับ มาสู่เรื่องของการทำใบงานนะครับ อันนี้ยังเป็นป .5/2 อยู่นะครับไม่เป็นไรแล้วนะอันนี้เราเข้าใจว่าเป็นวิชาสังคมป .6 นะครับเนื้อหาเดียวกันกับป .5 นะครับป .5 นะครับ มาดูคำถามของครูเลยครับ ให้นักเรียนตอบคำถาม ลงในสมุด ให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดหรือลงในใบงาน แล้วถ่ายภาพการทำงานของนักเรียนครับส่งผ่านแอปพลิเคชันส่งงานของคุณครูสมบัตินะครับ ส่งผ่านแอปการส่งงานของคุณครูสมบัตินะครับซึ่งมีอยู่10ข้อ10คะแนนนะครับ ได้แก่อะไรบ้างครับ 1 ข้อที่1ครับ องค์ประกอบของแผนที่ มี5องค์ประกอบได้แก่อะไรบ้างนะครับ 2. แผนที่ชนิดของแผนที่นะครับมีกี่ประเภทอะไรบ้างครับ 3. การแบ่งแผนที่ตามลักษณะการใช้งานมีกี่ข้อและเขียนยกตัวอย่างมา3ข้อ เมื่อกี้นี้ได้บอกแล้วนะมีกี่ข้อและยกให้เขียนยกตัวอย่างมา3ข้อ 4. ทิศทั้ง4ทิศได้แก่ทิศอะไรบ้างนะครับ และ 5 ทิศทั้ง8ทิศได้แก่ทิศอะไรบ้าง มี4ทิศหลักนะครับแล้วก็จะมี8ทิศนะครับที่เป็นทิศ ย่อยลงมาอีกนะครับ ข้อที่ 6 ครับแผนที่คืออะไรนะครับแผนที่คืออะไร ข้อที่ 7 ข้อมูลที่แสดงบนแผนที่มี 2 ประการได้แก่ข้อมูลด้านไหนบ้างครับมี 2 ด้านนะบอกมาแล้วนะครับ 8 แผนที่ชนิดใดที่แสดงเขตปกครองและพรมแดนนะครับ <coughs> นี้ให้ไปดูตรงลักษณะการใช้ของแผนที่นะครับ ข้อที่ 9 แผนที่ชนิดใดที่แสดงถนนสายสำคัญนะครับและ 10 แผนที่ชนิดใดที่แสดงอาณาเขตสมัยต่างๆและชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ นี่คือทั้ง 10 ข้อนะครับ ที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนนะครับได้ทำลงในใบงานในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นป .6 ทั้ง 2 ห้องเลยนะครับทั้ง 6/1 และป 6/2 นะครับหวังว่านักเรียนจะรับความรู้ในครั้งนี้ไม่มากก็น้อยหากคุณครูพูดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับและสุดท้ายนี้คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ ในการเรียนเรื่ององค์ประกอบของแผนที่นี้ไปปรับใช้ในวันข้างหน้าหรือไปใช้ในการดำรงชีวิตของเราหรือไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองนะครับ สุดท้ายอีกแล้วนะครับคุณครูก็มีคำคมมาฝากหรือคติธรรมมาฝากครับ ไปชมกันเลยครับ อัตตหิ อัตตโนนาโถ อัตตหิ อัตตโนนาโถ เอาใหม่นะครับ อัตตหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นี้ นะครับเราหนีไม่พ้นการพึ่งพาตนเอง การช่วยเหลือและดูแลตัวเอง ให้อยู่รอด นะครับ รวมถึงการเรียนการศึกษาด้วยนักเรียนต้องเอาใจใส่ให้มากนะครับ เพื่ออนาคตของตัวนักเรียนเอง เพราะในวันข้างหน้าคุณครูไม่สามารถไปถ่ายทอดความรู้ให้หนูในอนาคตได้ หนูจะต้องนำความรู้ที่คุณครูถ่ายทอดในวันนี้ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตในวันข้างหน้านะครับดังนั้น ทุกวิชาหนูต้องให้ความสำคัญเท่าเทียมกันนะครับ จึงจะเรียกว่าการพึ่งพาตนเอง และการใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ นะเหมือน คติธรรมที่คุณครูได้กล่าวมา ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ และก็สุดท้ายนี้อย่าลืมทำใบงานนะครับทั้ง 10 ข้อส่งในแอปพลิเคชันการส่งงานของคุณครูสมบัตินะครับ หวังว่านักเรียนจะให้ความร่วมมือและส่งงานกันเยอะๆและส่งงานกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเรื่ององค์ประกอบของแผนที่ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ